พนันกับผมไหมล่ะว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ดีนั่นคือวลีลอยๆครับของมิทิวเบนนัมเจ้าของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเคยพูดเอาไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับในการแต่งตั้งโค้ชเดนมาร์กคนหนึ่งที่ no name เหลือเกินซึ่งชื่อว่าโทมัสแฟรงค์ในเวลาผ่านไปถึงตรงนี้ครับมันเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งแล้วครับว่าโทมัสแฟรงค์สามารถแจ้งเกิดได้บนเวทีพรีเมียร์ลีกกับทีมเล็กๆอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายและณปัจจุบันเขากำลังท้าทายตัวเองด้วยการก้าวไปคุมทีมที่ใหญ่ขึ้นครับนั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์คำถามของเราในวันนี้ก็คือโธมัสแฟรงค์เป็นกุนซือที่เหมาะสมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างไรติดตามไปที่นี่กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าของเรานะครับถ้าเราพูดถึงเบรนท์ฟอร์ดย้อนรำลึกความจำไปแทบจะไม่ได้อยู่ในวงโคจร ของทีมที่ประสบความสำเร็จในลีกของอังกฤษด้วยซ้ำไปแต่ก็นั่นแหละครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมีเจ้าของสโมสรคนใหม่เข้ามาที่ชื่อว่าแมทธิวเบนนัมผู้ที่บ้าคลั่งในเรื่องของข้อมูลสถิติต่างๆเน้นวิธีการทำทีมแนวทางอย่างมันนี่บอลลงทุน ให้ถูกต้องได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด นั่นแหละครับเบรนท์ฟอร์ดแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์เข้ามาคุมทีมพร้อมกับพาดหัวข่าวในสื่อของอังกฤษครับในเชิงแบบเย้ยหยันเล็กน้อยครับว่า เบรนท์ฟอร์ดแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ที่เคยมีประสบการณ์เพียงแค่คุมทีมเด็กชุดอายุไม่เกินแปดขวบใช่ครับมันเป็นความจริงเพราะแฟรงค์เริ่มต้นด้วยการคุมทีมชุด ยู แปด ขวบจริงๆนะฮะในวงการฟุตบอลของเดนมาร์กแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับไล่ตั้งแต่คุมทีมชาติเดนมาร์กชุด ยู สิบหก ปีชุด ยู สิบเก้า ปีหรือแม้กระทั่งการคุมทีมสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบรอนบี้ซึ่งหลังจากการพาดหัวข่าวของสื่อในวันนั้นแหละครับมันจึงเป็นที่มาของวลีเด็ดของแมทธิวเบนนัมพนันกับผมไหมล่ะว่านี่คือทางเลือกที่ดีครับและหลังจากนั้นโทมัสแฟรงก์ก็ทำให้ทุกคนเห็นครับกุนซือหนุ่มอาจจะประสบการณ์น้อย แต่วิธีการในหัวเนี่ยชัดเจนและน่าสนใจมากๆเขาถูกยกย่องในเรื่องของความยืดหยุ่นครับ ปรับตัวเก่งทำทีมได้หลากหลายสไตล์ไม่มีทางตันไม่มีตายตัวแต่ปรับให้เข้ากับสมรภูมิที่อยู่ตรงหน้าว่าคุณเจอกับทีมอะไร คู่แข่งมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรและเบรนท์ฟอร์ดก็จะปรับตัวตามในสารระบบการทำงานของโทมัสแฟรงค์ครับที่เราคุ้นเคยกันกับระบบการเล่น เต็มไปหมดครับจะหลังสาม สาม สี่ สาม สาม ห้า สองเคยใช้มาหมดจะหลังสี่ สี่ สี่ สองแบบพื้นฐาน สี่ สาม สามแบบ dynamic ทำได้หมดครับเขาเป็นกุนซือที่มีวิธีการหาผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้ดีครับว่าเกมนี้ต้องการแบบไหนพยายามจะหาครับ โดยปัจจัยที่มันเกิดขึ้นในเกมนั้นๆกลยุทธ์ที่เลือกใช้จึงหลากหลายครับเพื่อปลายทางสู่ชัยชนะของทีมที่สำคัญคือในฐานะของโค้ชยุคใหม่มันจะเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งในเรื่องของข้อมูลเจาะลึกแท็กติกต่างๆเป็นหนอนหนังสือพยายามหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอและเอามาผสมผสานกันครับ จากศาสตร์ของโค้ชยุคเก่า กับศาสตร์ฟุตบอลในยุคใหม่ เพื่อหาตัวตนของตัวเองให้เจอทว่าการเริ่มต้นมันก็ไม่ได้ง่ายครับเขาเข้ามาคุมทีมเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสิบเกมแรกเนี่ยชนะแค่นัดเดียวแต่สิบเกมแรกนั้นนะครับมันมีรูปแบบและวิธีการที่เห็นเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆไล่ไปถึงตัวเลขสถิติต่างๆที่น่าสนใจการครองบอลกับตัวการแยกลูกบอลกลางอากาศการปะทะเอาชนะคู่แข่งได้ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ดีขึ้นครับดีขึ้นตามเป้าหมายและก็ค่อยๆกลายเป็นจุดแข็งของเบรนท์ฟอร์ดสิ่งที่มันต้องรอคอยก็คือผลลัพธ์ที่มันถูกต้องนั่นแหละครับซึ่งมันก็มาพร้อมกับความยืดหยุ่นของโทมัสแฟรงค์ลีโซเรนเซนครับอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ชื่อดังอะไรมากมายครับแต่เขาคนนี้เคยร่วมงานกับโทมัสแฟรงค์ครับในเวทีที่เดนมาร์กนั้นไปแข่งขันในฟุตบอลโลกชุด ยู สิบเจ็ด ปีโซเรนเซนบอกว่าแฟรงค์เป็นโค้ชที่มักจะมีแผน A B และ C อยู่และเขาเรียบเรียงมันอย่างมีขั้นมีตอนครับชัดเจนอยู่เสมอว่าจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละช่วงของเกมคุณจะได้เห็นทีมของเขาว่าในบางจังหวะพวกเขาก็ต่อบอลด้วยการบิวอัพจากด้านหลังแบบช้าๆแต่พอถึงเวลาที่ต้องไล่บี้กดดันเอาบอลแย่งกลับมาจากคู่แข่งทีมของแฟรงก์ก็จะเปลี่ยนจังหวะการเล่นอย่างรวดเร็วบีบพื้นที่อย่างรวดเร็วและทำได้อย่างดีเช่นเดียวกันไอ้ตรงนี้แหละครับเราพอจะเห็นภาพได้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นแบบนั้นจริงๆครับที่สำคัญก็คือแฟรงก์ยึดมั่นในวิธีการและระบบมากกว่าตัวนักเตะเขาเชื่ออยู่เสมอครับว่า ถ้าการเตรียมตัวที่ดีมีระบบที่ดีและนักเตะเข้าใจในแผนงานที่ดีทุกคนจะกลายเป็นคนสำคัญของทีมโดยอัตโนมัติที่สำคัญครับเมื่อคุณเตรียมตัวดีระบบถูกต้องนักเตะเข้าใจคนจะเห็นเป้าหมายเดียวกันครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันเป็นปรัชญาวิธีการทำงานในรูปแบบขององค์กรที่มันถูกต้องตามตำราซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นนะครับมันก็จะเป็นการคัดกรองไปในตัวด้วยครับว่าใครไม่เข้าพวกใครไม่เข้าระบบใครที่รับมือกับแนวทางแบบนี้ไม่ได้ก็จะค่อยๆคัดสรรออกไปจะเป็นทีมปล่อยออกไปหรือนักเตะย้ายออกไปเองเป็นไปได้หมดเลยครับและผลงานของเบรนท์ฟอร์ดก็ค่อยๆเติบโตขึ้น อย่างมีนัยยะสำคัญครับ จากทีมที่ต้องดิ้นรนครับอยู่ในครึ่งล่างของตารางแชมเปี้ยนชิพอยู่เสมอบางปีบางช่วงบางตอนหนีตกชั้นแบบทุรนทุรายแต่ว่าแฟรงค์ค่อยๆปรับจูนขึ้นมาครับจนกระทั่งกลายเป็นทีมที่เริ่มขึ้นมาอยู่ในโซนเพลย์ออฟเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟเนี่ยสองซีซั่นติดต่อกันและสุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดก็โผล่ขึ้นเหนือน้ำจริงๆครับพวกเขายกทัพขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง และบนเวทีใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละครับเป็นพื้นที่ในการพิสูจน์ตัวเองอย่างเข้มข้นของโทมัสแฟรงค์เพราะเบรนท์ฟอร์ดทีมนี้เต็มไปด้วยความยืดหยุ่นเต็มไปด้วยความหลากหลายและเน้นที่วิธีการระบบของทีมมากกว่า ตัวผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นทีมจอมแสบครับของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะเจอเพราะเอาชนะยากเหลือเกินที่สำคัญคือเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยมีช่วงเวลาที่ต้องกระเสือกกระสนลงไปดิ้นรนหนีตกชั้นมันบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอความเสถียรในจุดที่มันเหมาะสมกับคุณภาพและปัจจัยของทีมถ้าหากเจอทีมที่มาตรฐานไล่เลี่ยกันคุณก็จะเห็นเบรนท์ฟอร์ดแปลงร่างตัวเองกลายเป็นแบบทีมที่ขยโยกเดินหน้าเข้าใส่เล่นบอลอย่างรวดเร็ว direct ขึ้นไปข้างหน้า โจมตีอย่างฉับพลัน กล้าได้กล้าเสียมันจึงทำให้พวกเขานั้นเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากมายครับเป็นค่าเฉลี่ยที่น่าสนใจมากๆและสร้างนักเตะแนวรุกชั้นยอดขึ้นมาหลายคนมากขณะที่บางเกมที่ต้องเจอกับทีมที่มีมาตรฐานสูงกว่าทีมใหญ่กว่า เบรนท์ฟอร์ดก็ปรับจูนตัวเองได้ครับรัดกุมขึ้นเล่นกับเวลามากขึ้นหรือบางครั้งมายืนเป็นสามเซนเตอร์ฮาฟก็ทำได้อย่างไม่มีทิฏฐินอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมอีกหลายอย่างที่โทมัสแฟรงค์นั้นติดตั้งให้กับเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งในนั้นคือความเป็นผู้เชี่ยวชาญในลูก set piece ครับ เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับที่มีโค้ช set piece ซึ่งก็มาพร้อมหมดแล้วครับลูกฟรีคิกลูกเตะมุมแม้กระทั่งลูกทุ่มมันจะมีแนวทางที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของเบรนท์ฟอร์ดอยู่เสมอซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นเทรนด์นิยมไปแล้วเกือบทุกทีมในพรีเมียร์ลีกต้องมีโค้ช set piece ครับจุดเริ่มต้นจากเบรนท์ฟอร์ดครับอีกหนึ่งผลพวงที่มันตามมาก็คือถ้าหากคุณเป็นทีมที่ยึดมั่นในระบบแนวทางที่มันชัดเจนเข้าใจวิธีการในการเป็นผู้ชนะนักเตะทุกคนเห็นเป้าหมายเดียวกันและเข้าใจว่าโค้ชต้องการอะไรคุณก็จะได้นักเตะที่ดีขึ้นโทมัสแฟรงค์ได้รับคำชมอย่างมากครับในการปั้นดินให้เป็นดาวครับเพราะส่วนใหญ่นักเตะที่ย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดหรือเติบโตขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่ชื่อดังอยู่ในระดับเกรด A อะไรหรอกบางครั้งเราอาจจะต้องพูดถึงในระดับเกรด C เกรด D บวกด้วยซ้ำเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแต่ทุกคนมารู้จักชื่อของพวกเขาที่เบรนท์ฟอร์ดไอวานโทนี่ดาวิดลายาไบรอันเอมเบอร์โมหรือแม้กระทั่งโยฮันวิสซาทั้งหมดทั้งมวลครับกลายเป็นนักเตะที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าสามารถยืนหยัดบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้ถ้าหากจะยกข้อจำกัดอย่างเช่นงบประมาณน้อยครับทีมของเราเงินน้อยแต่บทพิสูจน์ของรายชื่อเหล่านั้นแหละครับโทมัสแฟรงค์นั้นไม่มีปัญหาครับงบเท่าไหร่ใช้เท่านั้นและใช้อย่างมีคุณภาพเพื่อได้นักเตะที่ตรงกับสเปคของตัวเองครั้งหนึ่งครับเขาเคยปลุกปั้นกองหน้าทีมชาติอังกฤษคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาในสีเสื้อของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็คือโอลิวัตกินส์ณตอนแรกเนี่ยย้ายเข้ามาในหน้าของการเป็นนักเตะตัวริมเส้นด้วยซ้ำครับแต่พอมาอยู่ในมือของโทมัสแฟรงค์นั่นแหละครับวัตกินส์กลายเป็นตัวรุกที่หลากหลายขึ้นขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้นขึ้นไปยืนเป็นหน้าเป้าได้และจังหวะจบสกอร์เฉียบคมเหลือเกินจนกระทั่งย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าและก้าวไปสู่การเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษประเด็นสำคัญนั่นก็คือคำถามก้อนใหญ่นั่นแหละครับวันณเวลาตรงนี้โทมัสแฟรงค์กลายเป็นกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์มันเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าและจะสามารถตอบโจทย์ทัพไก่เดือยทองได้มากน้อยแค่ไหนเรามองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเป็นทีมใหญ่ไหมใช่ครับแต่ความสำเร็จที่มันจับต้องได้ก็เพิ่งเกิดขึ้น ในซีซั่นล่าสุดนั่นแหละครับ ยูเอฟ่า ยูโรป้าลีก นี่คือแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีครับ เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากๆ ซึ่งถามว่างบประมาณมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ อาจจะไม่ได้ อยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก แต่อย่างน้อยก็มากกว่าเบรนท์ฟอร์ดแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโทมัสแฟรงค์จะเป็นกุนซือที่ทำงานในงบประมาณจำกัดได้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่ต้องมีข้อสงสัยครับ ถ้าผ่านเบรนท์ฟอร์ดมาได้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ไม่ใช่ปัญหา บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะได้เกรดนักเตะในการซื้อตัวเข้ามาได้ดีกว่าตอนที่อยู่เบรนท์ฟอร์ดด้วยซ้ำครับ จากที่อยู่เบรนท์ฟอร์ดเราเคยคุยถึงเรื่องแบบสเปคนักเตะอาจจะได้สักเกรด C เกรด D บวก แต่ถ้ามาอยู่ที่ท็อตแนมครับเขาอาจจะได้ในอยู่ในระดับแบบเกรด C บวก เกรด B B ลบเป็นไปได้หมดครับ เพราะฉะนั้นการทำงานในงบประมาณจำกัดไม่ใช่ปัญหาที่ควรกังวล แต่สิ่งที่มันจะตอบโจทย์ ที่เราพอจะนึกภาพออกได้ครับก็คือไอ้คำว่ายืดหยุ่นของโทมัสแฟรงค์เนี่ยแหละครับสเปอร์เนี่ยเอาเข้าจริงเป็นทีมที่มี ดี เอ็น เอ ชัดเจนมากๆนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเล่นสวยบุกมันเล่นสนุกถึงแม้ว่ามีบางช่วงบางตอนครับที่ทัพไก่เดือยทองพยายามจะปรับเปลี่ยนเพื่อเน้นผลลัพธ์และต้องการเกียรติยศต้องการแชมป์อย่างเช่นในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่หรืออันโตนิโอคอนเต้เองก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคล่าสุดของแอนจ์ ปอสเตโคกูปีแรกของแอนเนี่ยหลายๆคนคงจำได้ใช่ไหมเหมือนขับรถมีแต่เกียร์เดินหน้าไม่มีถอยหลังต่อให้ในวันที่เหลือผู้เล่นเก้าคนแอนก็ยังเลือกเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับซึ่งแน่นอนครับถ้ามองถึงความชัดเจนมันก็ใช่ครับตัวตนที่แข็งแกร่งก็ใช่แต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้มาอย่างที่หลายๆคนต้องการซีซั่นที่สองเนี่ย ยังพอเห็นความยืดหยุ่นอยู่บ้างในการทำทีมของแอนและก็มีถ้วยเกียรติยศในการคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกแต่ถ้ามองผลงานในพรีเมียร์ลีกเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนไก่เดือยทองก็ยังรู้สึกไม่พึงพอใจเพราะฉะนั้นโทมัสแฟรงค์จะเข้ามาเติมเต็มหาความสมดุลให้เจอยืดหยุ่นให้ได้และสามารถปรับเปลี่ยนระบบการยืนในเกมที่มันถูกต้องที่สำคัญคือมันมีโอกาสครับที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้องโดยที่ไม่ต้องเป็นผลลัพธ์ที่แบบสวิงไปมาเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโทมัสแฟรงค์จะเข้ามาทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นเป็นทีมที่เสถียรขึ้นด้วยความสมดุลแต่ถ้าเราอ้างอิงจากวิธีการของเขาสิ่งที่ท็อตแนมจะได้เพิ่มเติมก็คือการวางแผนอย่างมีขั้นมีตอนนั่นแหละครับมีแผน A แผน B แผน C และในแต่ละแผนก็รู้ด้วยครับว่าจะต้องใช้งานในช่วงเวลาตรงไหนของเกมซึ่งตรงนี้แหละครับมันอาจจะทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นเป็นทีมที่เจนจัดมากขึ้นเป็นทีมที่ รู้จักวิธีการในการเป็นผู้ชนะเป็นทีมที่รู้จักการเอาตัวรอดในเกมที่มันเข้มข้นหรือยากลำบากซึ่งพอประมวลผลแล้วนะครับมันก็น่าสนใจครับวัดในเรื่องของชื่อชั้นวัดในเรื่องของความสำเร็จโทมัสแฟรงค์อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับแต่ถ้าวัดที่วิธีการวัดที่ความเข้าใจวัดในเรื่องของการบริหารจัดการและมองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในยุคนี้เราก็พอจะเชื่อได้ครับว่าคุณภาพโดยรวมของนักเตะในทีมชุดนี้ยังไม่ต้องนับว่าจะได้ใครเข้ามาใหม่ด้วยนะครับน่าจะเป็นคุณภาพโดยรวมที่ดีกว่าของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดด้วยซ้ำถ้าหากเป็นเชฟทำอาหาร โธมัส แฟรงค์ก็จะมีวัตถุดิบดีขึ้นคราวนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแหละครับว่าจะปรุงแต่งอย่างไรที่ทำให้ท็อตแนมเป็นทีมที่มีความมั่นคงมีความสม่ำเสมอและเสถียรมากขึ้นเอาแค่นี้ก่อนครับแล้วที่เหลือผลลัพธ์มันจะตามมาเองซึ่งครั้งหนึ่งคำชื่นชมจากทิเรียองรีขมวดรวมเป็นคำจำกัดความที่ยอดเยี่ยมมากๆองรีเคยชื่นชมโทมัส แฟรงค์สมัยที่คุมเบรนท์ฟอร์ดบอกว่านี่คือทีมที่บ้ามากๆเป็นทีมที่ตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียในเกมที่พวกเขาเหนือกว่าและยังเป็นทีมที่หนักหน่วงเหนียวแน่นในเวลาเจอทีมที่มาตรฐานสูงกว่าคำชมทั้งหมดต้องยกเครดิตให้กับโทมัส แฟรงค์คนนี้แหละนั่นแหละครับภาพจำที่มันชัดเจนของโทมัส แฟรงค์ในตอนคุมเบรนท์ฟอร์ดคราวนี้ก็ต้องคาดหวังกันแล้วครับว่าเมื่อย้ายมาคุมท็อตแนมแล้วไอ้ภาพจำตรงนั้นมันจะตามมาด้วยหรือเปล่าและทำให้ท็อตแนมเป็นทีมที่คงเส้นคงวาได้จริงๆหรือเปล่าฤดูกาลใหม่จะมีคำตอบครับเอาเป็นว่าสาวกไก่เดือยทองครับยึดอาร์มี่ทั้งหลายรู้สึกอย่างไรกับกุนซือคนใหม่คนนี้หรือคาดหวังอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากครับและนี่คือ Footballista จาก Main Stand Thailand ของเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ